มาถึงข้อย่อยข้อที่สามข้อสุดท้ายของข้อใหญ่ข้อที่หนึ่งแล้ว ข้อที่สามย่อยเขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามโอ้ไกลมากนะวันที่ทำคลิปนี่มันสองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกากับเงินบาทไทยเป็นหนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบบาทสิบสตังค์ นะอย่างนี้อ่านว่าสามสิบบาทสิบสตังค์ ตอนนี้เขียนในรูปของอัตราส่วนล่ะ วิธีทำอัตราส่วนดอลลาร์ต่อบาทนั่นเองนะดอลลาร์ก็คือหนึ่งดอลลาร์มีค่าเท่ากับสามสิบบาทสิบตังค์ครับ แปลงในรูปของอัตราส่วนเท่ากันแบบที่หนึ่งคูณสองเข้าไปใช้หลักการง่ายๆอย่างนี้ก็เอาสองไปคูณหนึ่งก็เป็นสอง สองคูณ สามสิบจุดสิบ นะครับก็สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณศูนย์ได้อ๋ออย่าลืมมีทศนิยมดึงลงมาด้วยและสองคูณศูนย์ได้ศูนย์และสองคูณสามได้หก สบายเลยไม่มีอะไรเลยง่ายๆเนาะ ต่อไปอัตราส่วนที่เท่ากันแบบที่สองอ่าเราคูณห้าเลยอันนี้หมายความว่าถ้าสองดอลลาร์ก็คือหกสิบบาทยี่สิบตังค์ถ้าห้าดอลลาร์ล่ะก็เอาห้าไปคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า ห้าคูณศูนย์อ๋อทศนิยมและห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าคูณสาม ห้า สามเป็น สิบห้านะครับห้าดอลลาร์ก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ ต่อไปอัตราส่วนที่เท่ากันแบบที่สามถ้าสิบดอลลาร์ก็เอาสิบไปคูณหนึ่งก็ได้สิบนะครับและเอาสิบไปคูณสามศูนย์หนึ่งศูนย์อ่านะครับสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้คือตัวเลขกลมๆก่อนนะยังไม่เอาทศนิยมลงมานะครับ สามศูนย์หนึ่งศูนย์คูณสิบครับก็เอาศูนย์ตัวนี้ไปต่อท้ายอีกหนึ่งตัว และทศนิยมข้างบนมีกี่ตำแหน่งมีสองตำแหน่ง ใช่ไหมเราก็มาใส่ทศนิยมข้างล่างที่คำตอบเป็นสองตำแหน่งนะครับงั้นการคูณด้วยสิบก็อย่าลืมดูเรื่องตำแหน่งทศนิยมด้วย มันก็จะมาเป็นสามร้อยเอ็ดบาทหรือสามร้อยหนึ่งบาท ต่ออัตราส่วนที่เท่ากันของหนึ่งต่อ สามสิบจุดหนึ่งศูนย์ ได้แก่ สองต่อ หกสิบจุดสองศูนย์ ถ้าอ่านเป็นตัวเลขอ่านว่า หกสิบจุดสองศูนย์ ถ้าอ่านในมูลค่าของเงินก็อ่านว่าหกสิบบาทยี่สิบสตางค์นะ อันนี้ห้าต่อหนึ่งร้อยห้าสิบต่อจุดห้าศูนย์และสิบ ต่อสามร้อยเอ็ดนะครับจุดศูนย์ศูนย์ โอเคครบนะครับแล้วเราไปดูต่อในคลิปถัดไปในข้อที่สองครับสวัสดีจ้า